Big Herb เนี่ยมีความพิเศษแตกต่างยังไงค่ะ
พวกเราเข้มแข็ง พวกเราแข็งแรง พวกเรามั่นคง
ถ้าผมไม่ตัดสินใจวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ โดยธุรกิจขายตรงที่แตกต่าง ที่ส่งเสริมให้เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอย่างแท้จริง โดยสินค้าที่มีมากหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของเรา ที่ช่วยแปลงทุกรายจ่ายผ่านเทคโนโลยีออนไลน์ จากสาขาทั่วประเทศ ให้กลับมาเป็นรายรับของพวกเรา นี่แหละครับ วันนี้ของพวกเรา โอกาสแห่งอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง
กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ เรายังอยู่กับคุณหมอภานุกรปริสุทธีค่ะ กับเรื่องราวดีๆนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราในวันนี้ค่ะ นอกจากจะมีผลิตภัณฑ์ยาน้ำเฟรมมิ่งนะคะยาสามัญประจำบ้านที่ช่วยให้คุณเนี่ยบรรเทาอาการไอขับเสมหะ
ครับ
ชุ่มคอชื่นใจไปแล้วเนี่ยนะคะ วันนี้ค่ะยังมีอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะคะ ก็คือ Big Herb ชา แล้วก็กาแฟ
ครับผสมสมุนไพร
นะคะ อันนี้มี มีส่วนผสมของสมุนไพรซึ่งมีความพิเศษแตกต่างยังไงบ้างคะคุณหมอ
ครับ ครับถ้าเราจะมาพูดถึงเรื่องของกาแฟหรือชานะครับถามว่าทุกคนทุกวันนี้ดื่มกาแฟหรือเปล่านะครับส่วนใหญ่ก็จะดื่มกัน
ค่ะ ต้องยอมรับว่ามีหลายคนติดกาแฟเลยค่ะคุณหมอ แต่คนไหนไม่ติดก็โชคดีไปก็ต้องมีดื่มชา
ครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะพบว่าผู้ที่ดื่มกาแฟเป็นประจำเป็นส่วนใหญ่ก็เช้ามาก็หนึ่งแก้วนะครับแล้วก็บางคนก็มีเบิ้ลตอนกลางวันหรือตอนเย็น
ค่ะ <laughs> ค่ะใช่
อีกแก้วหนึ่ง ถ้าคนดื่มทุกวันวันละหนึ่งแก้วส่วนใหญ่เราจะถือว่าถึงจะเป็นกาแฟที่เป็นสำเร็จรูปหรือกาแฟที่ชงก็ตามทุกคนก็จะต้องใส่ครีมแล้วก็ต้องใส่น้ำตาล
อืม ใช่ค่ะ
สุดท้ายมันก็จะกลายเป็น three in one เป็น three in one ที่มารวมกันโดย
อืม
ทำสำเร็จรูปหรือจะเป็น three in one ที่เราชงไปเองก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับแต่ว่าผมถามว่าทุกวันนี้ทุกคนเนี่ยดื่มทุกวันหรือเปล่าเราก็จะพบว่าเขาบอกว่าอย่างน้อยวันละหนึ่งแก้ว
ชง ค่ะ อืม ค่ะ
ฉะนั้นสามร้อยหกสิบห้าวันต่อหนึ่งปีก็คือสามร้อยหกสิบห้าแก้ว
ดื่มไปเยอะมากเลยนะคะ
เราในฐานะของหมอเราพูดเราคิดว่าคนติดกาแฟและทานกาแฟ
อืม
เราก็คิดว่าสิ่งที่เขาทำเป็นนิจก็เรียกว่าทำประจำ
ค่ะ
เขาได้อะไรกับมันบ้างเขาก็จะได้กาแฟซึ่งมีคาเฟอีน
อืม อืม
ซึ่งบางคนถ้าทานแล้วมีคาเฟอีนสะสมมากๆเนี่ยบางคนก็ใจสั่นบางคนก็เวียนหัว
อืม ค่ะ
แต่ว่ามันก็เป็นสารกระตุ้นที่ดีแต่บางทีก็เขาบอกว่าถ้าไม่ดื่มกาแฟได้มันก็ดีเขาก็ว่ากันอย่างนั้นแต่ว่าเมื่อเลิกไม่ได้นะครับก็ต้องทานต่อไปอ่าแต่ครีมเทียมที่ใช้
อืม ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่เขาก็ใช้ครีมเทียมที่ที่ใช้กันทั่วไป
ค่ะสำเร็จรูปค่ะ
ในท้องตลาดนะครับ หรือน้ำตาลที่ใช้เขาก็จะตักน้ำตาลทรายมาใส่
แล้วแต่หวานมากหวานน้อยแล้วแต่ความชอบ
ทีนี้คนที่เป็นเบาหวาน
ค่ะ
ก็จะมีปัญหาว่าใส่น้ำตาลทรายไม่ได้ก็ไปใช้น้ำตาลทรายเทียมที่เป็นอีคัวบ้างอะไรบ้างต่างๆนะครับมาใช้
ค่ะ ค่ะ
เรามองเห็นว่าในเมื่อผู้ดื่มทุกวันก็จะได้เท่านี้
อืม
ทำอย่างไรให้สิ่งที่เขาทำอยู่ทุกวัน
ค่ะ
แล้วดื่มทุกวันเหมือนเดิมแต่แตกต่าง เหมือนเดิมก็คือดื่มเหมือนเดิมแต่ได้ความแตกต่าง
อืม ค่ะ
เราจึงทำความเหมือนที่แตกต่าง
ค่ะ
อ่าเราทำความเหมือนที่แตกต่าง เราคิดว่าในเมื่อเราฐานะของหมอที่เราทำเรื่องสมุนไพร
อืม
เราเอาสมุนไพรที่ดีๆ
ค่ะ
หรือที่ทุกคนเขาก็อยากดื่มอยู่แล้ว
ค่ะ
ถามว่าเก๊กฮวยดีไหม
ดีค่ะ
อ่ะอยากดื่มไหม
อยากดื่ม
ถ้าเราไปร้านไหนมีเก๊กฮวยบางทีเราจะสั่งเพราะเรารู้ว่ามันหอมเย็นชื่นใจอ่าใบบัวบกดีไหม
ใช่ ค่ะ อ่าดีค่ะ
อ่า บอกว่ารู้ว่าแก้ช้ำในนะฮะคงไม่แก้ช้ำใจด้วยนะครับอ่า
<laughs> ค่ะ แต่บางคนบอกดื่มยากดื่มไม่เป็น
มันมันอาจจะไม่อร่อยหรือต่างๆ
ค่ะ
แล้วแต่ว่าใครทำรสชาติยังไงอ่านะครับ
ค่ะ
ทีนี้เมื่อเรารู้ว่าเขาทำทุกวันทำยังไงดีให้พฤติกรรมเดิมยังคงอยู่ก็คือดื่มทุกวัน แต่ได้สมุนไพรด้วย
อืม
ผมก็เลยออกแนวความคิดว่าอันที่หนึ่งนำกาแฟนี้มา แล้วเราเอากาแฟนี้เป็นกาแฟชั้นดีนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโรบัสต้าอาราบิก้าบลูเมาน์เทนมาทำการผสมผสานกัน
อืม ค่ะ
แล้วก็ให้คาเฟอีนเหลือน้อย
อ๋อ
นะฮะ แล้วก็ใช้ครีมเทียมที่คอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์
นี่ดีด้วยสาวๆชอบ
อ่า แล้วไขมันต่ำอ่าเป็น
ค่ะ
low fat นะครับอ่าอันที่สามน้ำตาลที่ใช้เราใช้น้ำตาลฟรุกโตสเป็นน้ำตาลผลไม้
ค่ะ
แคลอรี่ก็จะต่ำกว่าน้ำตาลทราย
อืม อ
ทั่วไปธรรมืดา
มค่ะ
ดื่มแล้วให้พลังงานแล้วสดชื่นได้เร็ว
อ๋อ
แล้วก็นำเก๊กฮวย ดอกคำฝอย เห็ดหลินจือ
ค่ะ โอ้โห
มะตูม ขิง หล่อฮังก้วย ใบบัวบก ตะไคร้ เกสรบัว กระเจี๊ยบ กระชายดำ และเตยหอม
โอ้โหเยอะมากเลยค่ะคุณหมอ
สิบสอง ตัว
เอามาใส่อยู่ในกาแฟเนี่ยเหรอคะ
เอามาใส่ในกาแฟนี้นะครับแล้วก็พอใส่ลงไปปุ๊บ
อ๋อ
จะจุดหลักสำคัญคือต้องอร่อย เพราะบางคนเห็นสมุนไพรเยอะๆ
ค่ะ
กันรู้สึกว่าสงสัยจะทานแล้ว
รส
ลำบาก
รสชาติจะเป็นยังไงคะนี่ตั้งสิบสิบกว่าอย่างสิบสองอย่างค่ะ
อ่า เราก็มาปรุงแต่งให้เกิดความกลมกล่อม ผมใช้เวลาคิดสูตรนี้ประมาณเกือบสองปี
โอ
นะก็คือ้ทำดื่มเอง
ค่ะ
แล้วก็ปรุงแต่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำทีละหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลพอดื่มหมดปั๊บก็ปรับปรุงสูตรใหม่
ค่ะ
จนสุดท้ายนะตอนนั้นน่ะเราทำขึ้นมาเราก็มีลูกค้าที่มาหาเรานะครับ
อืม
ที่ออฟฟิศนี้ก็จะชงให้ดื่มเขาก็อะไรเนี่ยแปลกดีแปลกดีมีขายไหมมีขายไหม
ค่ะ
จนสุดท้ายเราก็เลยทำผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาแล้วก็ทำจำหน่ายนะครับ
ค่ะ
หลังจากพอทำจำหน่ายกาแฟไปนะครับ ก็จะมีผู้ดื่มที่ดื่มประจำตัวกาแฟนี้น่าจะทำมาเกือบสิบ สิบสอง ปีมาแล้วฮะ
สิบกว่าปีมาแล้ว สิบสอง ปีมาแล้วค่ะ
ใช่ครับนะครับ ได้มีโอกาสนะครับ ได้ถวายทางทูลกระหม่อม
อื
นะครับ
ม
แล้วก็ได้มีโอกาสถวายให้กับพระองค์โสมเมื่อเมื่อสองไม่กี่เดือนนี้เองด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้หลังจากที่เรา ผลิตออกมาแล้วปั๊บเนี่ยออกมานำจำหน่าย
อืม
ก็ปรากฏว่าจะมีลูกค้าที่ไม่ดื่มกาแฟ พอไม่ดื่มกาแฟเสร็จเรียบร้อยก็มาบอกว่ามีชาไหม
อืม อยากจะดื่มแบบนี้บ้างหลายๆอย่างแต่แบบไม่เป็นคนไม่ทานกาแฟจะทำยังไงดีค่ะ
ไม่ทานกาแฟ ก็มาทานชา
อ๋อ
อ่าทีนี้พอมาทานชาปุ๊บเราก็เลยนำชา
ค่ะ
ที่เป็นชาจากยอดดอย
อืม
นะครับ แล้วก็นำชาเนี้ยมาแล้วสกัดคาเฟอีนออกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาผสมสมุนไพรเหมือนกันนะครับก็มีสมุนไพรครบ
นี่
สิบสอง รายการนี้เช่นเช่นเดียวกัน
นี
นะครับ
่
แล้วก็ผสมมาทีนี้คนที่ไม่ทานกาแฟก็มาทานชาได้
อ๋อ
และชานี้ก็เด็กก็ทานได้เพราะว่าไม่มีคาเฟอีน
ค่ะ
นะครับ ไม่มีคาเฟอีน จริงๆแล้วชามีคาเฟอีน แต่สามารถสกัดได้หมด แต่กาแฟเนี่ยมีแต่สกัดได้ไม่หมดนะฮะ
ค่ะ
ไม่หมดก็ยังมีอยู่ ทีนี้พอมีผู้ดื่ม
อืม
เราลองคิดดูว่าสรรพคุณของสมุนไพรแต่ละตัว มันมีความดีของเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
ยกตัวอย่างว่าอย่างเก๊กฮวยก็ชุ่มคอชื่นใจ
ค่ะ
ดอกคำฝอยก็ลดคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์อ่าเห็นไหมฮะ
นี่ได้ประโยชน์ด้วย
ประโยชน์มีอย่างใบบัวบกเนี่ยมันแก้ช้ำในแก้เลือดตกในในร่างกาย
ค่ะ แก้ช้ำใน ค่ะ
หรือแก้ตับอักเสบได้
อืม ค่ะ
ตะไคร้ก็ขับปัสสาวะ
โอ้โห
ฉะนั้นมันจะมีความดีของสมุนไพรแต่ละตัว แต่ว่าเราทำตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเราทำเป็นเครื่องดื่ม
ค่ะ อ
ไม่ได้ทำเป็นืยานะครับ
ม ค่ะ
ก็คือผู้ดื่มไปก็จะทำให้มีสุขภาพดีขึ้น ถ้าเราดื่มเป็นประจำทุกวัน
อืม
เราก็จะได้สมุนไพรที่มีสรรพคุณของเขาเหล่านี้
ค่ะ
ไปช่วยตัวเรา ก็จะทำให้บางคนเขาบอกว่าเคยดื่มกาแฟอย่างอื่นมารู้สึกไม่สดชื่น
โอ้โห
แต่ทำไมมาดื่มกาแฟของ
อืม
Big Herb แล้วเนี่ยบ่ายๆรู้สึกว่าดีทำงานแล้วไม่เหนื่อย
ค่ะ
มีกำลังวังชา
อ๋อ
เพราะว่าเขาเขาได้น้ำตาลผลไม้
ค่ะ
ได้สมุนไพรต่างๆ
ค่ะ
แล้วเรานำมาจำหน่ายที่ Joy and Coin เนี่ยราคาก็พิเศษ ราคาก็ถูกกว่านอกข้างนอกท้องตลาดอีกนะครับ
อืม ค่ะ
เราเคยวางขายมานานก็จริง แต่วันนี้ท่านไปซื้อข้างนอกนะครับ ซื้อข้างนอกก็ราคาเต็มกล่องนี้ก็ สองร้อย
ค่ะ
นะครับ มาซื้อที่ Joy and Coin เนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบบาท
อ๋อ
นะครับ เขาคิด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท ห้าสิบ ตังค์ เราก็จำว่า
ค่ะ
หนึ่งร้อยหกสิบ ก็แล้วกัน
ค่ะ
เราก็ได้ถึง สิบ คะแนนอีกอ่ะ
โอ้ ได้คะแนนด้วย
มีมีคะแนนในการที่จะทำให้เกิดการปันผล
ค่ะ
นะครับ กินได้เยอะทุกระดับชั้นอ่า
นี่นะคะ
เห็นไหมฮะ
ก็คือเราข้างในก็คือเป็นซองที่คุณสามารถแบบชงแล้วดื่มได้เลยสะดวกด้วยนะคะจากการที่เราต้องดื่มกาแฟอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับ
หรือใครที่จะดื่มชาอยู่แล้ววันนี้เนี่ยคือดื่มไปแล้วเราก็ได้ประโยชน์ด้วยนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยยังทราบว่ารสชาติดีอร่อยแล้วเนี่ยยังได้รับรางวัลมาด้วยเหรอคะคุณหมอ
ครับ ได้รับรางวัลตอนนี้เราได้ประกวดชนะเลิศเป็น โอ ท็อป Select
ค่ะ
ของกระทรวง เอ่อ กระทรวงพาณิชย์นะครับ
อื
ซึ่งสามารถที่จะนำส่งออกได้
ม
ถือว่าอันนี้ขึ้นแป้น เป็นในระดับโลก แล้วก็ได้รับรางวัลเป็น
นี่
โอ ท็อป to the World
โอ้โห
นะครับ อันนี้เป็น โอ ท็อป to the World ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในเมืองไทย
ค่ะ
ท่านอาจจะเห็น เอ่อ three in one five in one six in one
พอเห็นอยู่บ้างค่ะ
พอได้ แต่ไม่เคยเห็น สิบห้า in one อย่างนี้แน่นอน
อืมนั่นน่ะสิคะ
นะครับ เพราะว่าทำยากจริงๆอ่า
ค่ะ
ใหม่ๆทำใหม่ๆก็ทานไม่ได้เลยเหมือนกัน
รสชาติแปลกๆเลย แต่ผ่านมา
<laughs> ครับ
สิบ กว่าปีในการพัฒนาสูตรเนี่ย ดิฉันก็มีโอกาสได้ลองชิมแล้วคุณผู้ชมคือรสชาติอร่อยจริงๆ
ครับ
แล้วก็เหมือนเหมือนเหมือนกับการเราทานชาทานกาแฟทั่วๆไปแต่ได้ประโยชน์
ทีนี้เอ่อตอนนี้เนี่ยสมาชิกของ Joy and Coin เอง หรือว่าเป็นลูกค้าที่เคยใช้อยู่ณปัจจุบัน
ค่ะ อ
บางท่านดื่มมาเป็น
ืม
สิบ ปีแล้ว ก็ยังคงดื่มอยู่
อืม
แล้วกลายเป็นว่าเราเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภคได้ไหม
ค่ะ
ว่าสิ่งที่คุณทำทุกวันแล้วคุณไม่ได้อะไร
อืม
แล้วคุณดื่มทุกวันคุณได้น้อยเกินไปในสิ่งเดียวกับเวลาเดียวที่ทำเปลี่ยนตัวเองซะ
ค่ะ อืม
แล้วก็หันมาดื่มชาหรือกาแฟก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง
ค่ะ
คุณก็จะได้คุณสมบัติพิเศษ แล้วโรคภัยไข้เจ็บมันก็จะได้ห่างจากตัวเรา
นี่นะคะ
อ่านะครับ
เรื่องสุขภาพก็เป็นเรื่องที่สำคัญด้วยนะคะ
ครับ
และแน่นอนผลิตภัณฑ์ที่เราแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันในวันนี้ ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพด้วยเหมือนกันค่ะ ในช่วงสุดท้ายนี้นะคะ อยากให้คุณหมอฝากอะไรคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงเชิญค่ะ
ครับในเรื่องของสุขภาพนะครับ ท่านควรดูแลในสุขภาพของตัวเอง แล้วเลือกใช้ผลิตภัณฑ์นะครับที่ดี อย่างตัวถ้าพูดถึงเรื่องของสมาชิกนะครับของ
ค่ะ
บริษัท Joy and Coin สินค้าทั้งสองตัวนี่นะครับเป็นสินค้าราคาเพียงแค่ร้อยกว่าบาท
อืม
ท่านอาจมองดูแล้วมันเหมือนไม่ไม่มีอะไรที่น่าสนใจในเรื่องของการทำธุรกิจ
อืม
เพราะว่าราคามันอาจจะดูเล็กๆ แต่ท่านเชื่อไหมว่าราคาเล็กๆนี่แหละคือสินค้าเปิดใจ
ค่ะ
เป็นสินค้าที่เปิดใจลูกค้าได้อย่างง่ายดาย
อืม
ท่านถือติดตัวพกติดตัวไป เจอลูกค้ามีเสลดมีเสมหะ เขาซื้อท่านไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ราคาเต็มนะครับ
ค่ะ
สมาชิกซื้อได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท
อืม
ท่านขายลูกค้าไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท พอเขาจิบขึ้นมาปุ๊บ โอ้ย อร่อย หายไอ โอกาสที่ท่านจะขายสินค้าแพงๆ ราคาสูงๆ หย่งเหิงสัก สองพันห้าร้อย สองพันแปดร้อย สบายมากครับ เกิดความเชื่อใจ
อืม ค่ะ
มีหลายท่านนะฮะ เอาเป็นสินค้าเปิดใจ เอาชากาแฟ ซองหนึ่งสนทนากัน ชงให้ลูกค้าดื่ม
ค่ะ
ลูกค้ารู้สึกตื่นเต้น
อืม
อุ้ยทำไมอร่อย รสชาติแปลกดีอะไรเนี่ย
อืม
ขอซื้อได้ไหม
ค่ะ
พอซื้อเสร็จนะครับ ท่านทำให้มันเป็นวัฒนธรรม การทำธุรกิจในระบบเครือข่าย ความสำเร็จในการทำธุรกิจก็คือการสร้างเครือข่ายลูกค้าผู้ใช้สินค้าประจำ แล้วคุณก็จะมีรายได้ประจำเฉกเช่นเงินเดือน
อืม ค่ะ
ที่เราได้เงินเดือนประจำเราก็จะมีรายได้ที่แบบสบายๆนะครับก็ฝากไว้แล้วเดี๋ยวเรามีโอกาสนะครับ
นี่
มาพบผมได้นะครับ ยินดีที่จะช่วยเหลือครับขอบคุณครับ
ค่ะเอาละค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะคะ คุณหมอภานุกรปริสุทธีค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมที่อยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอยากจะโทรเข้าไปสั่งซื้อสินค้าก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ call center ของเรา หรือว่าเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ เราทั้งสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ